แล้วฐานของตี่จู้เนี่ยนะครับจะมีได้ตั้งแต่ 40 60 81 และ 88 เซน
อือฮึ
ซึ่งก็เลือกเอาตามขนาดของบ้านตามความเหมาะสม
อือฮึ
นะ ซึ่งทั้ง 4 ขนาดเนี่ยเป็นขนาดที่ถือได้ว่ามีความเป็นมงคลและนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองของผู้อยู่อาศัยภายในบ้านเรือน
อืมอืม
กระถางที่จะใช้เนี่ยจะต้องเป็นสี่เหลี่ยม
อือฮึอือฮึ
สีแดง ใช้กระถางกลมไม่ได้เพราะตี่จู้เนี่ยเป็นเทวดาดิน
อืม อือฮึ
เนี่ยดินก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อืม
ถ้าฟ้าเนี่ยหรือเทพยดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถือว่าอยู่สูงจะต้องใช้กลมเนื่องจากแปลว่าสวรรค์
อือฮึ
เพราะว่าบนตี่จู้เองเนี่ยก็จะมีการตั้งผีซิ่วนะฮะจะมีการ
ครับ
ตั้งภาชนะรองรับทรัพย์นะเหมือนกับคล้ายๆกับกระถางเนี่ยแต่จะต้องมีรูปทรงโดยเฉพาะก็คือมีสวรรค์อยู่ตรงกลางมีดิน
อือฮึ อือฮึ
อยู่ล้อมรอบ แล้วก็จะต้องมีน้ำชา
อือฮึ
นะภายในกระถางเนี่ยก็จะต้องมีการวางเข็มทิศ
อือฮึ
อยู่ภายในซึ่งแปลว่าดึงดูดโชคลาภจากทั่วสารทิศ
อืม
นะรวมทั้งมีการวางเหรียญ แห่งความเป็นมงคลในการดึงดูดทรัพย์เนี่ยให้เข้ามาตี่จู้เนี่ยเท่ากับ1ฮวงจุ้ย1วิชาของฮวงจุ้ย
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็เท่ากับบ้านหนึ่งหลัง
ครับ
ถ้าเราตั้งตี่จู้แล้วเราทำฮวงจุ้ยบนตี่จู้ เราก็เท่ากับเหมือนกับเราสร้างบ้านอีกหลังมาทำฮวงจุ้ย